เรื่องที่สองผู้เป็นบัณฑิต พระพุทธภาษิต นะเตนะปัณฑิโตโหติ ยาวตาพหุภาสติ เขมีอเวรีอภโย ปัณฑิโตติปวุจจติ บุคคลชื่อว่าเป็นบัณฑิตเพราะเหตุที่พูดมากก็หามิได้ ผู้ใดเป็นผู้เกษมไม่มีเวร ไม่มีภัย ผู้นั้น เรียกว่าเป็นบัณฑิต คนพูดมาก คือคนที่แม้ไม่มีเรื่องอันควรจะพูดก็พูดหนึ่ง และคนที่หมดเรื่องอันควรจะพูดแล้วก็ไม่หยุดพูดหนึ่ง ส่วนคนพูดน้อยเกินไป ก็คือคนที่มีลักษณะอันตรงกันข้ามกับคนพูดมาก คือมีเรื่องอันควรจะพูดก็ไม่พูดหนึ่ง ยังไม่หมดเรื่องอันควรจะพูดก็หยุดพูดเสียหนึ่ง ส่วนคนพูดพอประมาณนั้น คือคนที่มีเรื่องอันควรจะพูดก็พูดหนึ่ง หมดเรื่องที่ควรจะพูดแล้วก็หยุดพูดหนึ่ง คนพูดมากกับคนพูดเก่งนั้นไม่เหมือนกัน คนพูดเก่ง คือคนรู้จักพูดให้ถูกกาละเทศะ บุคคล และเรื่องราว ควรพูดก็พูด ควรฟังก็ฟัง พูดเป็นที่ถูกหู ถูกใจของคนอื่น ส่วนคนพูดมากไม่ประกอบด้วยลักษณะนี้ เขาอยากจะพูดก็พูดไปเรื่อยๆ หาเรื่องมาพูดได้เสมอ แต่ไม่สนใจว่าใครจะอยากฟังหรือไม่อยากฟัง เรื่องที่พูดนั้นเป็นประโยชน์แก่ใครบ้าง หรือไม่เป็น ผู้ฟังมีความสุขจากการฟังเขาพูดหรือไม่ไม่สำคัญ สำคัญตรงที่เขาได้พูด อย่างที่สำนวนไทยว่ากันว่า พูดน้ำท่วมทุ่ง ไม่มีเนื้อหาสาระอะไร คนจะเป็นบัณฑิตเพราะเหตุที่พูดมากนั้นหามิได้ ผู้ใดเป็นผู้เกษม เป็นผู้ไม่มีเวร เป็นผู้ไม่มีภัย ผู้นั้นแหละ พระพุทธเจ้าตรัสยกย่องว่าเป็นบัณฑิต ผู้เกษมคือท่านผู้ปลอดโปร่งเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งไรๆว่าเป็นตัวตนหรือของตน และมองโลกด้วยความเป็นของว่างเปล่า ยึดถืออะไรไม่ได้ ความปลอดโปร่งเกิดจากความไม่ยึดมั่นถือมั่นนี้ ผู้ไม่มีเวร คือท่านผู้ไม่ได้ทำเวรห้าไว้กับใครๆในที่ไหนๆเวรห้าคือ การฆ่าหนึ่ง การลักขโมยหนึ่ง การประพฤติผิดในกามหนึ่ง การพูดเท็จหนึ่ง การดื่มสุราเมรัยจนเมามายหนึ่ง ผู้ไม่มีภัยเพราะเหตุที่เป็นผู้ไม่ได้ก่อเวรไว้จึงเป็นผู้ไม่มีภัยในที่ไหนๆเอาธรรมนั่นแหละเป็นเกราะเครื่องป้องกันตน บุคคลผู้ปลอดโปร่งไม่มีเวรไม่มีภัย พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นบัณฑิต พระศาสดาทรงแสดงเรื่องนี้ขณะประทับอยู่ที่เชตวันวิหาร ทรงปรารภภิกษุฉัพพัคคี มีเรื่องย่อดังนี้ ได้ยินว่า พวกภิกษุฉัพพัคคีเหล่านั้น เที่ยวทำโรงอาหารให้สกปรกรุงรัง ในวัดบ้าง ในบ้านบ้าง วันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายได้ถามพวกภิกษุหนุ่ม และสามเณร ผู้ทำวัตกิจในบ้านแล้วมาว่า ผู้มีอายุ โรงอาหารเป็นอย่างไรบ้าง ภิกษุหนุ่ม และสามเณรตอบว่า อย่าถามเลยท่าน พวกภิกษุฉัพพัคคีเที่ยวกล่าวอยู่ว่า พวกเราเป็นผู้ฉลาด พวกเราเป็นบัณฑิต พวกเราจักประหารภิกษุเหล่านี้ จักโปรยหยากเยื่อลงที่ศีรษะแล้วนำออกไป ดังนี้แล้วจับหลังพวกกระผมโปรยหยากเยื่อลงทำโรงอาหารให้สกปรกรุงรัง ภิกษุทั้งหลายนำเรื่องนี้ขึ้นกราบทูลพระศาสดา พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เรียกคนที่พูดมากเบียดเบียนผู้อื่น ว่าเป็นบัณฑิต แต่เราเรียกคนที่เกษม ไม่มีเวร ไม่มีภัยว่าเป็นบัณฑิต ดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถาซึ่งยกไว้ณเบื้องต้นนั้นแล้วว่า บุคคลชื่อว่าเป็นบัณฑิตเพราะเหตุที่พูดมากก็หามิได้เป็นอาทิมีในดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น